Bitcoin กำลังไต่ระดับขึ้น ขณะที่ดัชนี เอ็ม วี อาร์ วี เริ่มเย็นตัว หรือว่านี่จะเป็นจังหวะพักตัว ก่อนพุ่งทะยานอีกครั้ง ถึงแม้ราคาจะนิ่ง แต่จิตใจนักลงทุนไม่ใช่แบบนั้น ทุกสายตาจับจ้องท่าทีถัดไปของเฟด Bitcoin จะยืนอยู่เหนือ เก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ได้จริงหรือไม่ Wall Street จ้องกราฟ ส่วนทรัมป์ร่วมโต๊ะคริปโต หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ เพื่อเข้าวงในสายคริปโตของเขา นี่คือการเปิดทางทางกฎระเบียบ หรือแค่การเมืองเพื่อตัวเองกันแน่ สหรัฐ อังกฤษ และ อี ยู ส่งการบ้านเรื่องคริปโตเรียบร้อย ในขณะที่ออสเตรเลียยังคงติวโต้รุ่ง กฎหมายที่เดินช้าขนาดนี้ทำให้นักลงทุนเริ่มหมดความอดทน รัฐบาลหลายประเทศกำลังแอบซื้อบิตคอยน์ CZ เผยว่ามีหลายเจ้ากำลังทยอยกวาดซื้อแบบเงียบๆ CZ ปล่อยระเบิดข่าว การนับถอยหลังสู่บิตคอยน์ล้านดอลลาร์เริ่มแล้ว ขณะที่เหรียญมีมอาจจะต้องเผชิญกับชะตากรรมสุดโหด เอ ไอ ร้องเพลง ศาสตราจารย์เล่นเปียโน แต่คนที่ควรได้เครดิตกลับหายไป วิวากลางทะเลทราย แฟนหนุ่ม เอ ไอ และเพลงรักเวอร์ๆ ค่ำคืนดนตรีของ เอ็กซ์ ที เหมือนกับหนังฮอลลีวูดเลยทีเดียว รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ ก่อนอื่นครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานี้ครับ ตลาดหุ้นสหรัฐได้ปรับตัวเล็งเล็กน้อยทั้งกระดาน แต่ Bitcoin ครับกลับไม่สะทกสะท้าน โดยที่เช้านี้เมื่อฟิวเจอร์ของสหรัฐขยับขึ้น บี ที ซี ก็ได้พุ่งทะลุ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ครับ และตอนนี้ก็ยังคงยืนอย่างมั่นคงที่แถวแถว เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์ แต่ก็อย่าเพิ่งรีบเฮครับ เพราะวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ เฟดเตรียมที่จะประกาศนโยบายดอกเบี้ย ซึ่งก็อาจจะเป็นระเบิดลูกใหญ่สำหรับตลาด โดยการที่ Bitcoin จะทะยานต่อหรือย่อตัวลงนั้นขึ้นอยู่กับว่าตลาดจะตอบสนองอย่างไร ซึ่งตอนนี้กราฟก็ดูคล้ายกับลูกโป่งที่กำลังจะระเบิดครับ โดยที่ด้านบนเหนือ เก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ไม่มีแรงขายช็อตมากนัก ซึ่งก็ทำให้ฝ่าราคาไปได้ยากครับ แต่ด้านล่างแนว เก้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ก็แน่นไปด้วยฝั่งกระทิงครับ ที่มีตำแหน่งรอถูกล้างพอร์ตอยู่กว่า สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ซึ่งคำถามก็คือราคาจะทะลุขึ้น แล้วทำให้ทุกคนเทขายทำกำไร หรือจะพาให้พังกันเป็นแถว ยังบอกไม่ได้อย่างแน่ชัดครับ แต่ที่ชัดเจนก็คือ แม้บรรยากาศโดยรวมจะดูเป็นบวก แต่สิ่งที่ควรมาก่อนก็คือความระมัดระวังนั่นเองครับ Bitcoin ได้ทะยานขึ้นเหนือ เก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเหลืออีกแค่ไม่กี่ก้าวก็จะถึงเป้าหมายที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ แต่ถ้ามองจากข้อมูล on-chain ครับ เราจะเห็นได้ว่ารอบนี้ การขึ้นของราคาไม่ได้รุนแรงหรือบ้าคลั่งอย่างที่หลายคนคิดครับ โดยอัตราส่วน เอ็ม วี อาร์ วี ตอนนี้อยู่เพียง สองจุ จุดหนึ่งห้า ซึ่งเมื่อเทียบกับรอบก่อนครับที่ราคาอยู่ในระดับนี้ ค่า เอ็ม วี อาร์ วี ก็เคยพุ่งไปถึง สองจุดหก โดยมักจะหมายความว่าคนยังไม่ได้แห่กันเทขายกำไร หรือแตกตื่นทิ้งเหรียญแต่อย่างใด และตลาดก็ยังคงดูแข็งแรงอย่างมาก โดยในอดีตครับค่า เอ็ม วี อาร์ วี ที่เกิน สามจุดเจ็ด มักจะบ่งชี้ว่าตลาดเริ่มร้อนแรงเกินไป ส่วนถ้าต่ำกว่า หนึ่ง ถือว่าเข้าข่ายราคาที่น่าซื้อ ซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่ในจุดที่เรียกว่าพอดี ตลาดไม่หลุดกรอบ ไม่ฟุ้งซ่าน แถมยังมีความนิ่งที่น่าประทับใจ โดยสรุปก็คือการขึ้นรอบนี้ครับไม่ได้วุ่นวายหรือไร้ทิศทาง แต่มาแบบมั่นคงครับ และถ้าโชคดี หนึ่งแสน ดอลลาร์ ก็อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ ช่วงนี้อุณหภูมิพรีเมียมบน Coinbase เริ่มเย็นลงเรื่อยๆครับ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าตลาดเริ่มรู้สึกกังวลใจ โดยแม้ว่าราคาบิตคอยน์จะยังคงยืนอยู่ในระดับที่สูงครับ ภายนอกดูแข็งแกร่ง แต่บรรดานักลงทุนฝั่งสหรัฐก็เริ่มถอนคันเร่งกันไปแล้วครับ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่อยากเข้าร่วมขบวนพุ่งแรงของบิตคอยน์หรอกครับ แต่แค่กลัวว่าเฟดอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมากกว่า ลองคิดดูครับ การตัดสินใจของเฟดใกล้เข้ามา ใครจะกล้าเสี่ยงเปิดสถานะหนักๆ ซึ่งในตอนนี้ครับ การที่พรีเมียมลดลง จึงสะท้อนให้เห็นชัดครับว่า ถึงแม้ราคาจะยังคงสูง แต่อารมณ์ของนักลงทุนก็เริ่มเย็นลง และระมัดระวังมากขึ้นแล้วครับ โดยสรุปก็คือ ตลาดยังแข็งแรงอยู่ก็จริงครับ แต่ทุกคนกำลังรอฟังข่าวจากเฟด ซึ่งตอนนี้คือช่วงเวลาแห่งความกดดันในระยะสั้นอย่างแท้จริงครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดของทรัมป์ในวงการคริปโตกันครับ ซึ่งต้องบอกว่าออกจะเกินไปหน่อยครับ โดยในเดือนพฤษภาคมครับ เขาได้จัดงานคริปโตเคอเรนซีที่มีชื่อเสียงอยู่สองงาน ซึ่งงานแรกครับเป็นการพบปะส่วนตัวสำหรับผู้ถือเหรียญ Trump Coin รายใหญ่ โดยมีคำสัญญาที่ว่าผมจะพาคุณไปนั่งในทำเนียบขาวและพูดคุยกันกับผม ซึ่งเหมือนประธานาธิบดีจะมาแจกเหรียญกันเลยใช่ไหมครับ โดยที่งานที่สองครับเป็นงานเลี้ยง Crypto and เอ ไอ ซึ่งตั๋วราคาแตะ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ และก็ได้กลายเป็นการบันทึกสถิติใหม่ครับสำหรับงานระดมทุนทางการเมืองในสหรัฐ โดยที่ฝ่ายเดโมแครตก็ไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยครับ โดยได้ระบุว่านี่ไม่ใช่งานระดมทุน แต่นี่คือการร่วมมือระหว่างเงินและอำนาจ ส่วน Trump Coin มูลค่าพุ่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีข่าวลือครับว่าทีมงานเบื้องหลังเก็บเงินเข้ากระเป๋าไปถึง สามร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ จากแค่ค่าธรรมเนียมกลายเป็นการตัดและทำกำไรที่แท้จริงครับ
ในการตอบรับการระดมทุนของทรัมป์ผ่านโทเค็นคริปโต และสัญญาที่จะให้โอกาสพบปะและพูดคุย เซเนเตอร์อลิซาเบธ วอร์เรน และตัวแทนอดัมชิฟจากพรรคเดโมแครต รวมถึงบุคคลอื่น ๆ ได้รวมตัวกันประณามการกระทำดังกล่าวอย่างรุนแรง โดยกล่าวหาว่ามีการแลกเปลี่ยนเงินเพื่ออำนาจ พวกเขาได้เรียกร้องให้รัฐบาลทำการสืบสวนอย่างละเอียดและทันที เมื่อถูกสื่อถามถึงข้อกล่าวหา ทรัมป์ก็ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานั้น และในการสัมภาษณ์กับ เอ็น บี ซี โดยกล่าวว่าไม่ได้มีผลประโยชน์ทางการเงินส่วนตัวจากเหตุการณ์เหล่านั้น และเน้นย้ำว่าโครงการนี้เริ่มต้นมาก่อนที่การรณรงค์ของเขาจะเริ่มต้นขึ้น และยังได้ปฏิเสธการขัดกันของผลประโยชน์
Well, I don't know if it benefited. I don't know how, where it is.
ส่วนแบ่งการตลาดของบิตคอยน์ในขณะนี้เพิ่มขึ้นเกือบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเหตุการณ์นี้จะกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของเงินทุนเข้าสู่ฤดูกาลของเหรียญออลต์คอยน์ อย่างไรก็ตาม หากมองจากข้อมูลในช่วง เก้าสิบ วันที่ผ่านมา สัดส่วนของออลต์คอยน์ที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าบิตคอยน์นั้นค่อนข้างน้อย และยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเงินทุนที่ไหลไปยังเหรียญอื่นๆ นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าหากส่วนแบ่งของตลาดบิตคอยน์ทะลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะกระตุ้นการขยายตัวของตลาดออลต์คอยน์ในวงกว้าง
You had banks and you had the modern financial industry in this country that tried to put our family out of business, that tried to put so many people out of business because they didn't like their you know, political philosophy. And uh, we were the most canceled company probably on earth. It actually is what drove us toward cryptocurrency. You realize that
แค่ทรัมป์ขยับตลาดก็สั่นสะเทือนครับ ต่อให้กราฟเทคนิคจะแม่นแค่ไหน ก็สู้พลังของมื้ออาหารที่เขาจัดไม่ได้ครับ เพราะแค่นัดกินข้าวก็ปั่นกระแสได้ทั้งวงการ อย่ามัวมองแต่ส่วนแบ่งตลาดครับ เพราะบางทีจังหวะของตลาดจะขยับหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไหร่ทรัมป์จะชวนคนไปกินข้าวอีกครั้ง ซึ่งพูดกันตรงๆครับคือผู้ชายคนนี้กำลังเล่นบทประธานาธิบดี ที่เหมือนกำลังสตาร์ทอัพธุรกิจ และเอาวงการคริปโตมาเป็นเหมืองบ่อสร้างกระแส โดยไม่ต้องรีบกังวลเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบว่าจะมาหรือยัง เพราะเทคโนโลยีบวกกับการเมืองก็พร้อมจะปั่นพายุลูกโตให้กับตลาดได้เสมอนั่นเองครับ การเลือกตั้งของออสเตรเลียเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมเพิ่งจบลงไปครับ โดยที่พรรคแรงงานได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกสมัยอย่างราบรื่น แต่ทันทีที่ผลออกมาครับ คนในวงการคริปโตก็เริ่มร้อนใจ และต่างพากันเรียกร้องให้รัฐบาลใหม่ครับ รีบนำกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลเข้าสู่วาระแบบด่วนๆ ซึ่งก็ไม่แปลกครับ เพราะประเทศอื่นเขาเร่งผลักดันกันอย่างเต็มที่ โดยที่อังกฤษครับเพิ่งเสนอร่างกฎหมายกำกับดูแล สหรัฐก็ขยับเรื่องกฎหมาย stablecoin ไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ส่วนยุโรปครับเขาก็ออกมีกามาใช้งานได้จริงไปตั้งนานแล้ว ในขณะที่ออสเตรเลียครับยังคงติดอยู่กับโหมดกำลังเตรียมตัว ได้ยินแต่เสียงฟ้าแลบ แต่ฝนก็ยังไม่ตกสักทีครับ ซึ่งถ้าชักช้าไปกว่านี้อีก ก็คงหลุดจากขบวนจริงๆครับ เพราะไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายที่ล่าช้า แต่ยังเสี่ยงเสียทั้งคนเก่งและเงินทุนในตลาดอื่นๆ ที่ขยับไวกว่า ซึ่งพอหลุดมือไปครับก็ยากที่จะดึงกลับมานั่นเองครับ
กระทรวงการคลังออสเตรเลียได้ยืนยันแล้วว่าจะออกร่างกฎหมายคริปโตภายในปีนี้ โดยได้วางแผนการใช้ระบบใบอนุญาตบริการทางการเงินของออสเตรเลีย หรือ เอ เอฟ เอส แอล ที่มีอยู่แล้ว เป็นรากฐานในการกำกับดูแลแพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัลและ สเตเบิลคอยน์ประเภทการชำระเงิน แม้ทิศทางด้านกฎระเบียบจะมีความชัดเจนมากขึ้น แต่ภาคอุตสาหกรรมก็ยังคงจับตาอย่างใกล้ชิด ต่อความคืบหน้าของการผลักดันร่างกฎหมาย โดยมองว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจากแนวคิดสู่การปฏิบัติจริง โดยเฉพาะในบริบทของออสเตรเลียที่เจอปัญหาการยกเลิกให้บริการโดยธนาคาร ส่งผลกระทบต่อธุรกิจคริปโตมาอย่างยาวนาน หลายฝ่ายจึงหวังว่ากฎหมายใหม่นี้จะสร้างกรอบการอนุญาตที่โปร่งใสมากขึ้น สร้างความเชื่อมั่นกลับคืนให้กับระบบธนาคาร และยกระดับมาตรฐานการบริหารความเสี่ยงและการดำเนินงานของอุตสาหกรรม
The consumer advocacy group Choice has found one in nine Australians have bought cryptocurrencies in the past year. It's calling for laws to give crypto investors the same protections as those who buy shares on the A S X.
เรื่องนี้ทำให้จอยแลม หัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกำกับดูแลในระดับโลกของ Binance โกรธไม่น้อยเลยครับ โดยเธอเล่าว่าตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม Binance ได้หารือกับกระทรวงการคลัง เกี่ยวกับกฎหมายคริปโตมาโดยตลอดครับ แต่ผ่านไปกว่า หนึ่ง ปีแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆ โดยทางกระทรวงครับได้บอกว่าจะออกร่างกฎหมายภายในสิ้นเดือนมิถุนายน ซึ่งเธอก็ได้บอกไปตรงๆครับว่าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ และคิดว่าอาจจะเป็นข้ออ้างถ่วงเวลาอีกครั้ง ซึ่งทางด้านของจอห์น โอล็อกลิน กรรมการผู้จัดการประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของ Coinbase ครับ ก็ได้เริ่มหมดความอดทน โดยเขาได้เรียกร้องไปโดยตรงครับยังรัฐบาลใหม่ว่าใน หนึ่งร้อย วันแรกช่วยลงมือทำอะไรจริงๆสักอย่าง พร้อมเสนอให้ตั้งคณะทำงานด้านสินทรัพย์ดิจิทัลขึ้นมาทันทีครับ มิฉะนั้นคนเก่งกับเงินทุนก็คงจะไหลออกไปประเทศอื่นจนหมดครับ ผู้ก่อตั้ง Binance อย่าง CZ ได้กลับมาอีกครั้งครับ พร้อมคำพูดสุดเดือดที่ล่าสุดครับในรายการ Farok Radio ได้เผยว่า Bitcoin รอบนี้อาจจะพุ่งทะยานไปถึง ห้าแสน ดอลลาร์ หรือแม้แต่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ก็เป็นไปได้ครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ เขายังทำนายเพิ่มเติมว่ามูลค่าตลาดรวมของคริปโตทั้งหมดจะทะลุ ห้า ล้านล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ฟังดูเวอร์ใช่ไหมครับ แต่ก็อย่าลืมครับว่าในปี สองพันยี่สิบ เขาเคยทำนายว่า Bitcoin จะแตะ หนึ่งแสน ดอลลาร์ ซึ่งแม้จะใช้เวลานานกว่าที่คิดครับ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ และคราวนี้ครับเขาก็ได้กลับมาทวนตำนานล้านเหรียญอีกรอบ ซึ่งบางทีครับอาจจะเป็นแค่คำทำนายแม่นๆอีกครั้ง แล้วคุณล่ะครับคิดยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ
แม้ว่า CZ จะยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาของรอบตลาดกระทิงในครั้งนี้อย่างชัดเจน แต่เขาชี้ว่าความนิยมของ อี ที เอฟ Bitcoin แบบ Spot กำลังดึงดูดเม็ดเงินจากสถาบันการเงินเข้ามาอย่างล้นหลาม และนี่คือแรงขับเคลื่อนหลักของราคาตลาด นอกจากนี้ยังมีประเทศต่างๆที่เริ่มถือ Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำรองอย่างจริงจัง โดยเฉพาะเอลซัลวาดอร์และภูฏาน ที่มีการซื้อโดยตรงจากภาครัฐ ซึ่งได้สร้างแรงสนับสนุนทางจิตวิทยาให้กับตลาดอย่างมาก เช่นปัจจุบัน เอลซัลวาดอร์ถือครองบิตคอยน์แล้วเกือบ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บี ที ซี มูลค่าราว ห้าร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของการที่รัฐบาลหนุนหลังที่เด่นชัดมากขึ้น
And then he was running for president. I was like, okay, yeah, we, you know, th- this would be the best thing. And then he was, and then he became pro crypto. And then you can see that he's really pro crypto.
Yeah.
He's not just talking about. I was like, yeah, well, obviously this would be a good guy for our industry and also for any sort of people who have a criminal charge, <laughs> right?
Yeah.
Uh, unfairly, I think.
คราวนี้ CZ ไม่ได้พูดแค่ว่า Bitcoin จะไปแตะล้านเหรียญ แต่ยังได้ปล่อยหมัดเด็ดอีกเรื่องคำทำนายเทคโนโลยีอีกด้วยครับ โดยเขาได้บอกว่า เอ ไอ กับ Blockchain ตอนนี้ไม่ใช่แค่จีบกันแล้วครับ แต่ใกล้จะเปิดตัวเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการแล้ว และในอนาคตถ้าไม่มีโมเดลธุรกิจใหม่ หรือนวัตกรรมเพื่อสมสองอย่างนี้ ก็คงเสียของกันพอดีครับ โดยเขายังได้พูดถึง Decentralized Science ด้วยความมั่นใจครับ โดยเชื่อว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาในวงการวิจัย ที่มักจะมีไอเดียดี แต่ขาดทุนมานานหลายปี และพอพูดถึง meme coin ครับ CZ ก็ได้เปลี่ยนน้ำเสียงอย่างชัดเจนครับ โดยบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญเหล่านี้ มีไว้แค่สร้างกระแสหลอกเอาเงินคนดู ซึ่งการลงทุนในคริปโตจะต้องมีสติและสายตาที่เฉียบคม และท้ายสุดครับ เขาก็ได้เอ่ยชมโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงว่า พอเขากลับมาทิศทางก็ได้เปลี่ยนไปเลย จากที่แต่ก่อนครับโดนควบคุมอย่างหนัก แต่ตอนนี้เป็นเปิดทางให้วงการคริปโตพอได้หายใจหายคอกันบ้าง ฟังแล้วก็ไม่ต่างจากการกลับมาของเพื่อนเก่าของวงการคริปโตเลยจริงๆครับ ใครบอกว่าบล็อกเชนไม่มีความโรแมนติกครับ เพราะขณะที่มีโชว์แสงสีสุดอลังการของตึกเบิร์จคาลิฟาในดูไบ ในอีกด้านครับก็มีงานดนตรีสุดครีเอทีฟอย่าง My Song My เอ็กซ์ ที ซึ่งเป็นการประกวดแต่งเพลงระดับโลกที่จัดโดย เอ็กซ์ ที ร่วมกับ Australian เอ ไอ Music Alliance Trust Blockchain และ ห้าหนึ่งแปด Community โดยที่งานนี้ครับได้รวบรวมเพลงเด็ดจากทั่วโลกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพลง และจัดปาร์ตี้เฉพาะวงการเพลงที่โรงแรมอาร์มานีแบบจัดเต็มครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าไฮไลท์คือเสียงเพลง คุณคิดผิดแล้วครับ เพราะสิ่งที่ทำให้ทุกคนอึ้งก็คือกรรมการที่ให้คะแนนแบบตามใจ กับเพลงรักน้ำเน่าหนึ่งเพลง จนบรรยากาศในห้องครับ เปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชั่นของดนตรีซีรีส์จีน จนทุกคนในห้องครับต่างมองกันแบบงงๆ ในยุคนี้แม้แต่บล็อกเชนก็เริ่มมีการแย่งชิงความโรแมนติกกันแล้วครับ
实际上 X T 呢是一个啊比较这个创新的这样的一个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 平台啊，他一直希望呢要 beyond the trade 啊，就是超越嗯超越这个这个交易啊啊，而且他们也经常搞各种各样的活动，比如上次在香港专门邀请了嗯 Beyond 乐队的这个这个歌手来演唱，所以他们对这个音乐呢也非常喜欢，那加上都是一帮老朋友啊啊这个所以呢呃他们也支持这样的一个项目，我相信他们以后还会持续的支持 A I 音乐的发展。
ในงาน My Song My เอ็กซ์ ที ครั้งนี้ มีผลงานต้นฉบับส่งเข้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพลง จากผู้เข้าแข่งขันที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงแปดสิบ ปี โดยผลงานครอบคลุมทั้งเพลงที่ใช้ เอ ไอ ช่วยแต่ง เปียโนคลาสสิก และการผสมผสานกับธีม โดยผสานองค์ประกอบของ Metaverse บล็อกเชน และเทคโนโลยีอื่น ๆ เข้าด้วยกัน แม้ว่าคุณภาพโดยรวมจะน่าประทับใจ แต่คณะกรรมการกลับยังเห็นว่ายังไม่มีเพลงไหนปังจนเป็นไวรัล จึงได้ให้ตำแหน่งแชมป์ยังว่างอยู่ชั่วคราว และเพลงที่เป็นกระแสแรงที่สุดในตอนนี้ได้แก่ เอ็กซ์ ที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  A Close on Your Head Riches in the Land และ Blessing of Life
In Dubai's bright lights, where the stars glow, I saw you, my heart, in the city's flow.
งานดนตรีนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ทุกช่วงวัยมารวมกันอยู่ในเวทีเดียว กรรมการยังบอกเลยครับว่า มันดูเหมือนวิวัฒนาการของเสียงดนตรีแบบเรียลไทม์แต่เพลงที่ดังที่สุดกลับไม่ใช่เพลงที่ได้รางวัลครับ แถมยังไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายด้วยซ้ำ ซึ่งเพลงมีชื่อว่า I Met You in Dubai โดยมีเนื้อเรื่องดราม่าเหมือนหนังที่หนีตามกันในทะเลทราย เฮลิคอปเตอร์ไล่ล่า แฟนหนุ่ม เอ ไอ กลายร่างเป็นตัวร้าย โดยคนฟังถึงกับบอกครับว่าเหมือน Fifty Shades of Grey เวอร์ชันตะวันออกกลาง บวกกับทำนองที่ติดหูสุดๆ ซึ่งก็ได้ทำให้เพลงนี้มียอดฟังทะลุ สิบ ล้านครั้งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง และกำลังเป็นกระแสใน TikTok และ YouTube โดยที่คนฟังก็แซะครับว่าเพลงนี้น้ำเน่า แต่ก็ยังแชร์ต่อกันแบบเงียบๆ โดยมีหลายเวอร์ชั่นหลายภาษาครับ และ cover กันเต็มโซเชียล ซึ่งหลายคนคิดว่าเพลงนี้ดังได้เพราะความบังเอิญ แต่จริงๆแล้วครับมันมีเบื้องหลัง ก็คือภาพยนตร์ทดลองของระบบนิเวศดนตรี เอ็กซ์ ที ได้จับมือกับ เอ ไอ Music Alliance ครับ เพื่อลดอุปสรรคในการสร้างเพลง เพราะทุกคนสามารถแต่งเพลงได้ โดยใช้ Clutch Blockchain เพื่อให้ระบบลิขสิทธิ์มีความโปร่งใส และเชื่อถือได้ รวมถึงใช้พลังของ ห้าหนึ่งแปด Community ในการกระจายข่าว ทำให้การเผยแพร่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งการมาของ เอ็กซ์ ที ครั้งนี้บอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ประเทศภูฏานกลายเป็นประเทศแรกของโลกที่นำระบบการชำระเงินสำหรับการท่องเที่ยวด้วยคริปโตในระดับประเทศมาใช้ ครอบคลุมตั้งแต่การจองตั๋วเครื่องบิน การขอวีซ่า ไปจนถึงการใช้จ่ายภายในประเทศภูฏาน ซึ่งได้มอบประสบการณ์การเดินทางที่ไหลลื่นด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชน Meta Planet ประกาศออกพันธบัตรธรรมดาครั้งที่ สิบสาม ให้กับ Evil Fund มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นระยะเวลา หก เดือน อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อนำไปซื้อบิตคอยน์ พันธบัตรดังกล่าวจะครบกำหนดในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า และจะถูกเรียกคืนผ่านสิทธิในการจองซื้อหุ้น ตามรายงานของ Cointelegraph ธนาคาร Standard Chartered คาดการณ์ว่า บี เอ็น บี อาจจะพุ่งขึ้นมากกว่า สอง เท่าภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า แตะระดับที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ และมีโอกาสแตะ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบแปด บริษัท Cango ซึ่งจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก เปิดเผยข้อมูลธุรกิจขุดคริปโตประจำเดือนเมษายน หลังจากการขายธุรกิจสินเชื่อรถยนต์ในประเทศเสร็จสิ้นไปเมื่อต้นเดือน คิดเป็นมูลค่า สามร้อย ห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งแทงโก้ขุดบิตคอยน์ได้ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญในเดือนเมษายน ส่งผลให้ยอดถือครองรวมเพิ่มขึ้นเป็น สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่จุดแปด เหรียญ ผู้ว่าการธนาคารกลางจีนพานกงเซิ่ง แถลงข่าวเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม โดยประกาศลดอัตราเงินส่วนสำรองของธนาคารลง ศูนย์จุดห้า จุดเปอร์เซ็นต์ และปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก ศูนย์จุดหนึ่ง จุดเปอร์เซ็นต์
เอาล่ะครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ครับช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโตบล็อกเชนและเหมืองขุดมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับรวมไปถึงรายการ บี ที วี Insight Podcast ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตมานั่งพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการแล้วทุกคนอยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับและถ้าหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าอย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับแล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ